ใส่เอาไหม เย็นหูไหม
นั่นครับ
ครับ
ทำทำไมน้ำมันเย็นจัง
น้ำมันเย็นจัง
ถ้าใส่ขวดนี้ก็จะได้ไม่เย็นหู เห็นไหม
เรากำลังมาเดินที่อ่างน้ำกันครับ แม้ว่าฝนจะตกก็ตาม แต่ว่าตอนนี้พระเจ้าอวยพรให้ฝนหยุดนิดหน่อย เราก็เลยมาเดินได้ครับ
โอ้น้ำเต็มเลย น้ำลุย ลุย อุ้ยลุยอะ เอา ปลาหายไปไหนละ ปลา อุ้ย บุ้งบุ้งบุ้ง
มีปลาด้วยเหรอครับ
ปลาอยู่ข้างใน
อืม เชนจะเดินไปที่ไหนครับ
จะดูนู่น
เดินไปที
เดินเดินรอบร่อบ
โอ้ งั้นต้องรีบหน่อยนะครับ เดี๋ยวฝนลงนะครับ อ้าว
หนึ่งสองสาม
มาแล้ว
น้ำเต็มเลยอ่ะ น้ำเต็มเลย
ยังเลยลงไป
น้ำเต็มเลยก็เลยลงไปเลย
อะไรอ่ะ
<laughs> อะไรครับล่ะลูก อะไรครับ
โอ้ น้ำเต็มสุดจักเลย แล้วรู้ทำไมหมายถึงว่า เป็นน้ำเยอะเยอะแยะเลยอ่ะ
เพราะว่าอะไรนะครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าฝนตกเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับเช่นเดินอยู่ทางซ้าย
อ่ะ ไปเลย วิ่งเลย
น้ำสุดจัก